ริวจิไฟ หัวใจกล้าแกร่งเข้มแข็งดุจภูผา พร้อมสู้ฟันฝ่าใครที่เข้ามาคิดทำลาย พวกเรา คือมาพลังมังกรเกลือไกร จะรวมพลังเพื่อมุ่งมั่นไป จะบุกประจันไม่ว่าที่ไหน ไม่ว่าใคร เพื่อต่อสู้ภัยพาน ริวจิไฟ ริวจิ Red ริวจิ Yellow ริวจิ Green ริวจิ Blue
ริวจิพิงค์
ริวจิไฟใครคิดมาทำลายคิดมาทำร้ายคิดมาย่ำยีรังแกมวลมนุษย์ผู้บริสุทธิ์ให้ทุกภัยมีต่อให้เสี่ยงแค่ไหนหรืออันตรายจนถึงชีวีพวกเราริวจิไฟจะรีบมุ่งไปช่วยในทันทีหัวใจกล้าแกร่งเข้มแข็งดุจภูผา พร้อมสู้ฟันฝ่าใครที่เข้ามาคิดทำลาย พวกเรา คือมาพลังมังกรเกลือไกร จะรวมพลังเพื่อมุ่งมั่นไป จะบุกประจันไม่ว่าที่ไหน ไม่ว่าใคร เพื่อต่อสู้ภัยพาน ริวจิไฟ
อ้าวทำไมไม่ถ่ายล่ะ มีอะไรเหรอ หนอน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 ยักษ์ ช่วยด้วย
เออ <laughs> เขมือบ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  <laughs> มาเป็นอาหารของข้าซะดีๆ <laughs> ฟู
Dragon Spiral Attack
ไม่ ข้าต้องไม่ตายไม่
แพ้อีกแล้วเหรอเนี่ย ปีศาจหนอนยักษ์
เยอะ
ในที่สุดข้าก็ปลดผนึกพลังโลหะได้สำเร็จ อืม
ท่านดาร์กเดมอน เกิดอะไรขึ้นคะ ข้าเห็นพลังมหาศาลพุ่งออกมาจากถ้ำ
ตอนนี้ ข้าปลดผนึกพลังโลหะได้แล้ว
จริงเหรอท่าน วิเศษไปเลย อย่างนี้เวลาที่ท่านจะได้ครองโลกอีกครั้งก็ใกล้แค่เอื้อมแล้วสินะคะ ข้าจะรีบไปดูดพลังพวกมนุษย์มาให้ท่านอีก คราวนี้ข้าต้องชนะริวจิไฟแน่
เจ้ายังไม่ต้องไปปีศาจนกยูง
ทำไมล่ะท่าน
เพราะข้าจะเป็นคนไปจัดการเองนะเซ
เออ บะแม่ทัพไบซัน
ไงปีศาจนกยูง นึกว่าข้าตายไปแล้วหรือไง
เป็นไปไม่ได้ ก็ข้าเห็นท่านตายไปแล้วนี่นา
ข้าเป็นคนชุบชีวิตไบซันขึ้นมาเอง โดยใช้พลังโลหะของข้าตอนนี้ไบซันแข็งแกร่งมากพอที่จะเอาชนะริวจิไฟได้อย่างสบายๆแล้ว ไบซัน เจ้าจงใช้พลังของเจ้าทำให้พวกมนุษย์โลกกลายเป็นโลหะให้หมด แล้วเอามาหลอมเป็นพลังงานให้กับข้า อืม ข้าจะไม่ทำให้ท่านดาร์กเดมอนผิดหวังแน่นอนขอรับ
อืม
เอ๊ะ ทำไมวันนี้ท็อปยังไม่มาอีกนะ หรือว่าจะนั่งรถเมล์เลยป้ายอีก ต้องใช่แน่ๆเลยอ๋อสวัสดีค่ะ ตอนนี้โดนัทยังไม่เสร็จนะคะ กรุณารออีกสักครู่นะคะเออคุณคุณคุณเป็นใครอ่ะต้องการอะไร ออกไปนะ ไม่งั้นจะเรียกตำรวจ
อืมข้าไม่กลัวใครทั้งนั้นแหละข้าจะทำให้มนุษย์ทุกคนกลายเป็นโลหะให้หมดโลกไปเลยย่า
จะทำอะไรฉัน
ใครก็ตามที่ใส่หมวกนี้จะกลายเป็นมนุษย์โลหะในทันทีอืมกิกี้ จัดการเอาป้านี่ไปไว้รวมกับมนุษย์โลหะคนอื่นๆซะ
กิกี้กิกี้ กิกี้กิกี้
ทำไงดี คุณป้าถูกปีศาจจับตัวไปแล้ว พี่พี่ริวจิไฟช่วยด้วยครับ
เออดราโก้จะเอาของพวกนั้นไปทิ้งเหรอ
ก็ใช่นะสิ นี่ดราโก้ยังมีเก็บไว้อีกเยอะเลยนะ ใช้ทดลองทำสิ่งประดิษฐ์นะ
โอ้ นี่มันขยะโลหะ เป็นขยะมีพิษนะดราโก้ ก่อนจะทิ้งอย่าลืมแยกประเภทขยะและเขียนบอกไว้ว่าเป็นขยะมีพิษด้วยนะ ไม่งั้นจะเป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมอย่างมากเลยทีเดียว
แล้วขยะพวกนี้มีสารอะไรที่เป็นพิษอย่างนั้นเหรอ
<coughs> <coughs> ถามทีนสิ ทีนรู้ทุกอย่าง หาได้ทุกคำตอบ แบตเตอรี่ถ่านไฟฉายเก่าพวกนี้ จะมีโลหะหนักที่เป็นอันตรายเป็นองค์ประกอบ เช่น แคดเมียม ตะกั่ว ลิเธียม แมงกานีสไดออกไซด์ ปรอท นิกเกิล เงินและสังกะสี ถ้าเอาไปฝัง โลหะหนักก็อาจจะรั่วไหลลงสู่แหล่งน้ำใต้ดิน หรือถ้าเผาก็จะปล่อยก๊าซออกมาอีก อย่างขี้เถ้าจากการเผาขยะก็เป็นพิษต่อสิ่งมีชีวิตด้วยนะ
โห น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย งั้นแบตเตอรี่มือถือของมิ้นก็ต้องเอาไปแยกทิ้งเหมือนกันนะสิ
ถูกต้องแล้ว
โอ้ ดีนะที่เรบอกก่อนนะดราโก้เกือบทำลายสิ่งแวดล้อมโดยไม่รู้ตัวซะแล้วสิ ถ้าอย่างนั้นดราโก้เอามันไปทิ้งก่อนละ
เฮ้ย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 
โอ้ย โอ้ยเจ็บก้นเจ็บก้นนะเฮ้ยท็อปทำไมโผล่พรวดพลาดมาแบบนี้เราตกใจหมดเลยนะ
เฮ้ยขอโทษนะดาโก้ท็อปกำลังรีบนะ
มีเรื่องอะไรหรือเปล่าท็อป
แย่แล้วล่ะฮะคุณคุณคุณป้าร้านโดนัทนะสิฮะ
ฮะคุณป้าเป็นอะไรไปอะท็อป
คุณป้าถูกปีศาจสาปให้เป็นมนุษย์โลหะและถูกจับตัวไปฮะพี่ๆรีบไปช่วยคุณป้าเร็วเข้าเถอะฮะ
งั้นรีบไปกันเถอะพวกเรา
ช่วยฉันก่อน
ทำดีมากกิกกี้ทีนี้ข้าก็จะได้แหล่งพลังงานเพิ่มอีกเยอะเลย
เฮ้ย
อย่าบอกนะว่าจะทำให้พวกเรากลายเป็นหุ่นพวกนั้น
ถูกต้องพวกเจ้าทุกคนจะต้องถูกโยนเข้าเตาหลอมเพื่อเป็นแหล่งพลังงานให้กับข้า
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
ฮะ
เจ้าคือแม่ทัพไบซันนี่
ไบซันน่ะตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ แล้วมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงกันน่ะ ข้าฟื้นมาจากความตายเพื่อมากำจัดพวกเจ้ายังไงล่ะริวจิไฟ ย่า
เฮ้ย ปลดผนึก
ผนึกเพลิงพิโรธ
เพลิงพิโรธริวจิเรด
ปลดผนึก
ผนึกเกลียวคลื่นทะเลลึก
เกลียวคลื่นทะเลลึกริวจิบลู
ปลดผนึก ผนึกวายุโหม วายุโหมริวจิกรีน
ปลดผนึก
ผนึกปัตภีกัมปนาต
ปฏิภีกัมปนาตริวจิเยลโล่
ปลดผนึก
ผนึกพฤกษาพลิ้วไหว
พฤกษาพลิ้วไหวริวจิพิงค์
พวกเราคือ
ริวจิไฟ
กิกกี้ จับพวกมันมาให้ข้า ข้าจะจับพวกมันเข้าเตาหลอมพร้อมกับมนุษย์โลหะซะเลย คิดจะจับฉันเหรอไม่รู้จักริวจิเยลโล่เจ้าสังเวียนซะแล้ว
กิกกี้กิกกี้
บายบายกิกกี้
ดราก้อนบลัส
ริวจิพิงค์แยกร่าง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จะงงงงแล้วเนี่ย
สมน้ำหน้า
พลังมังกรพระสุธาจ้า
ดราก้อนเบลด
ยังเก่งเหมือนเดิมนะริวจิไฟงั้นลองสู้กับมนุษย์โลหะของข้าดูก็แล้วกันกิกกี้ไปไขลานมนุษย์โลหะสิ
กิกกี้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  กิกกี้
แย่แล้วล่ะไบซันใช้คนเป็นเครื่องมือให้มาทำร้ายพวกเรา
แต่เราจะทำร้ายพวกเขาไม่ได้นะ
เนี่ยเนี่ยนี่เนี่ย
ริวจิพิงค์ว้า
ทำไมแรงเยอะกันอย่างนี้เนี่ย
เนี่ยเนี่ยนี่เนี่ยเนี่ย
อุ้ยเกือบได้นั่งแท็กซี่ทั้งที่ไม่ได้เรียกแล้วไหมล่ะ
คุณป้าร้านโดนัทนี่นะไม่ได้การแล้วต้องไปช่วยก่อนคุณป้าจะถูกโยนเข้าเตาหลอมโลหะ ท่าทางจะหนักสินะช่วยแบกเอาไหม
เยือกว้าย
ดราก้อนบลัส
โอ้ย ริวจิไฟ ยังไงครั้งนี้ข้าก็ต้องกำจัดพวกเจ้าให้ได้ ตายซะเถอะเยี่ย
เฮ้ย
เยอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย พวกเราประสานพลัง เมกาบลาส
อืม เยี่ย
อะไรกันเนี่ยยิงไม่เข้าเลยเหรอ
<laughs> พวกมดปลวกเอ้ยน่าสมเพชจริงๆทำได้แค่นี้เองเหรองั้นข้าจะช่วยสงเคราะห์ให้พวกเจ้าตายเร็วขึ้นก็แล้วกันเพราะไหนๆก็ต้องแพ้ข้าอยู่ดียังไง อืมฮะ Dragon Shield ตายซะเถอะหรือจิบไว้เฮ้ย เย้ย เฮ้ย
เออเออ นี่
เออเออเออ พวกแกเอาชนะข้าไม่ได้หรอก
พวกเราไม่ยอมแพ้หรอกนะนี่ Dragon Race
Shark Breaker
Earthquake
ออกมาเดี๋ยวนี้ Dragon Race Shooter
เฮ้ยย่าเฮ้ยย่าย่า
Shark Breaker Bomb
อะไรกันเนี่ยระเบิดก็ทำอะไรมันไม่ได้เลย
ร่างกายของไบซันเป็นโลหะที่แข็งแกร่งมากยิงยังไงก็ไม่สะทกสะท้านหรอก
Earthquake Bazooka เย้ยพยายามยังไงก็ทำอะไรข้าไม่ได้หรอกนะ <laughs> คราวนี้ตาข้ามั่งละพลังหมัดธรณีพินาศ
หลบกันเร็ว
<laughs> หนีไม่รอดหรอกริวจิไฟเอ๋ย
<laughs> ทำได้ดีมากไบซันอย่างนี้สิถึงจะคู่ควรเป็นสมุนเอกของข้าจงทำให้พวกริวจิไฟมันรู้ซะบ้างว่าพลังของดาร์กเดมอนมีมากมายมหาศาลขนาดไหน <laughs>
เชอะทำเป็นอวดเก่งนักนะแม่ทัพไบซันข้าจะคอยดูว่าเจ้าจะเก่งไปได้นานสักแค่ไหน ว้ายแย่แล้วสิพวกพี่ๆกำลังถูกปีศาจเล่นงานแล้วจะช่วยยังไงดีล่ะเนี่ยดราโก้เอ๊ะดราโก้อยู่ที่ไหนนะเกิดเรื่องแล้วนะอยู่ไหนนะอยู่ไหน โอ้ยดราโก้มานอนหลับอะไรตอนนี้ตื่นแล้วตื่นแล้วตื่นแล้วดราโก้พี่ๆริวจิไฟแย่แล้วนะ
ฮะ ฮะ ฮะเกิดอะไรขึ้นเหรอ ว้าวริวจิไฟเป็นไงบ้างเนี่ย ลืมสเก็ตการไปเลยอ่ะฮะ ฮะ ฮะริวจิไฟหาทางโจมตีจุดอ่อนของไบซันให้ได้ก่อน ไม่งั้นน่ะแพ้แน่
มันมีจุดอ่อนด้วยเหรอดราโก้ พวกเราทำอะไรมันไม่ได้เลยนะ
อ้า พี่บาสระวังระเบิดข้างหน้า
เฮ้ยนี่นะนี่ อ้า
เออ
อ้า
เออเออ นี่
เออเออเออ
ลุกไม่ขึ้นอ่ะดราโก้ บอกวิธีกำจัดไบซันมาเร็วเข้า จริงสิ ว่าแต่โลหะมันแพ้อะไรล่ะคิดกันดูดีๆสิ
เวลาอย่างนี้ยังจะมาถามปัญหาวิทยาศาสตร์อีกเหรอดราโก้เฉลยมาเลยเร็วๆ
โลหะแพ้อะไรอย่างนั้นเหรอ ใช่แล้วโลหะถ้าโดนไฟจะหลอมละลายยิ่งถ้าโดนความเย็นจัดซ้ำในทันทีโลหะก็จะแตกได้
ถูกต้องเลยนี่แหละคือวิธีการทำลายโลหะละ
เยี่ยมเลยงั้นพวกเรามารวมพลังกัน พลังเพลิงพิโรธ
พลังวายุหอม
เยอะ เกราะโลหะของข้าร้อนไปหมดแล้ว
พลังมังกรน้ำแข็งทะเลลึก
เยอะ เยอะไม่นะแขนของข้า Earth Swallow Attack
พลังพฤกษาพริ้วไหวริวจิพิง
เยอะเยอะ แขนแขนของข้า
ได้ผลฉวยโอกาสโจมตีตอนนี้เลย
ประสานพลัง
ประสานพลังดราก้อน
ดราก้อน
สไปรัล
อย่า อะไรกันเนี่ย เกราะโลหะของข้าถูกทำลายได้ยังไง ฝากไว้ก่อนเถอะริวจิไฟ
โอ้ยโอ้ย
เออ
โอ้โอ้
เออ
โอ้โอ้
เออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บแผล
ระบมไปทั้งตัวเลยโอ้ย
ตั้งแต่สู้กับปีศาจมาครั้งเนี้ยเจ็บหนักที่สุดเลย โอ้ยลุกไม่ขึ้นอะ
ไบซันแข็งแกร่งขึ้นเยอะเลย เห็นทีพวกเราต้องเร่งฟิตร่างกายไว้สู้กับมันคราวหน้าซะแล้ว
แต่ท็อปว่าพี่ๆรักษาตัวเองให้หายไวๆก่อนจะดีกว่านะฮะใช่เลยที่สำคัญคือตอนนี้หิวมากท้องร้องจอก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 แล้วเนี่ย
หิวกันแล้วล่ะสินี่เลยดราโก้ทำข้าวต้มมาให้แล้ว
โหดราโก้นี่รู้ใจจริงๆอืมทำไมข้าวต้มสีดำๆวะเออแต่ช่างเหอะมัมก่อนละ เออ ทำไมรสชาติแปลกๆข้าวต้มเนี่ยใส่อะไรมั่งเนี่ย
อ๋อดราโก้ใส่ดินลงไปด้วยอร่อยใช่ไหม
เฮ้ยใส่ดินลงไปทำไมดราโก้ <coughs> เอ้ย
อ้าวมนุษย์เขาไม่กินดินกันหรอกเหรอ
ก็ไม่กินนะสิโธ
เฮ้ยสงสัยจะได้หิวตายก่อนแผลหายละมั้งเนี่ย
อ้าวคุณป้าร้านโดนัทเองเหรอฮะพี่ๆฮะรอดตายแล้วคุณป้าเอาโดนัทมาฝากเพียบเลยฮะ
กินกันให้เต็มที่เลยนะจ๊ะ วันนี้ป้าปิดร้านมาเลี้ยงโดนัทพวกเธอโดยเฉพาะเลยแหละจ้า
ว้าวโดนัทคุณป้าเหมือนสวรรค์มาปลอดเลยขอหม่ำก่อนละ โอ้ยติดคอ ขอน้ำด้วยน้ำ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 
เรื่องกินต้องยกให้ทีจริงๆอ่ะขนาดบาดเจ็บอยู่ยังมีแรงกินอีกนะ
แล้วจะได้เห็นดีกัน ริวจิไฟ
พี่นิวฮะช่วยด้วยฮะพี่ตอนนี้เนี่ยมันวุ่นวายกันไปหมดแล้วไฟดับหมดทุกแห่งเลยแถมบนฟ้าก็มีพายุหมุนประหลาดดูดเอาพลังไฟฟ้าขึ้นไปหมดเลยฮะ
ไม่ต้องกลัวนะท็อปพวกเราจะไปช่วยเดี๋ยวนี้แหละ
ดาร์กเดมอนส่งปีศาจมาอีกแล้วเหรอ
พวกเรารีบไปกันเร็ว โอ้ยไฟดับแบบนี้ก็แย่สิจะถอนเงินโอนเงินก็ทำไม่ได้
ตำรวจจราจรหายไปไหนหมดเนี่ย แถมไฟแดงไฟเขียวไม่มีอีก
กิ๊กกิ๊กกิ๊ก
เฮ้ยอย่าแล้วหนีแล้ว
หนีแล้วสะใจจริงๆพอไม่มีไฟฟ้าใช้พวกมนุษย์ก็เดือดร้อนกันขนาดนี้เชียวเหรอเนี่ยสมน้ำหน้าอยากใช้ไฟฟ้าสิ้นเปลืองกันดีนัก
ริวจิไฟหัวใจกล้า แกร่งเข้มแข็งดุจภูผา พร้อมสู้ฟันฝ่าใครที่เข้ามาคิดทำลาย พวกเรา คือมาพลังมังกรเกลือไกร จะรวมพลังเพื่อมุ่งมั่นไป จะบุกประจันไม่ว่าที่ไหน ไม่ว่าใคร เพื่อต่อสู้ภัยพาน ริวจิไฟ